さあ Get up now そして Stand up for the face まだやれるのなら。
สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับเกม Azur Lane นะครับ เราก็มาผจญภัยกันต่อนะครับสำหรับปีที่สองนะ <laughs> แล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมฉลองปีใหม่ของเซิร์ฟ Global นะครับ เกม Azur Lane นะ รวมถึงก็จะมีแจ้งข่าวเล็กๆนะครับ ตอนนี้นะครับเว็บ Official นะครับเขาก็ได้ประกาศตัวใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบ เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับลำแรกที่เราเห็นกันแล้วตอนนั้นก็คือน้องมาคินามินะครับ และลำต่อมาเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วว่ามาแน่นอนก็คือน้องนากะนะครับ และลำถัดมาก็คือฮาตาคาเซนะครับก็จะมาแน่นอน ทีนี้ก็สามลำแล้วนะที่เขาประกาศชัวร์ๆนะครับ รวมถึงตอนนี้เขามีลงรูป เฟอร์นิเจอร์ชุดใหม่นะครับ ก็จะเป็นชุดของปีหมูป่านะครับ ก็อันนี้ก็จะมาแน่ๆในวันที่ สิบ นะครับ ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบมีเท่านี้นะครับแล้วทีนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมที่มาในวันนี้กันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของอีเวนต์ Happy New Year สองพันสิบเก้า ของเกม Azur Lane เนี่ยก็คือกิจกรรมแรกนะครับ ถ้าเราทำการล็อกอินนะครับ ทุกวันเนี่ยจะได้ของรางวัลนะ ถ้าเราล็อกอินครบ เจ็ด วันนะ วันที่ เจ็ด เนี่ยจะมีกล่องที่จะสามารถเลือกเรือได้ หนึ่งในห้าลำนะครับ ซึ่ง หนึ่งในห้าลำเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดถึงอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละลำเนี่ยเป็นยังไงเราควรจะเลือกลำไหนนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับก็คือ ร้านใน Academy นะครับก็จะมีการลดราคาเลย เท่าที่พี่เห็นก็คือถ้าเป็นกล่อง skin เนี่ยเห็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะก็จะเป็นป้ายเขียวนะ คุ้นๆนะไอ้ป้ายเขียวนี่มันเหมือนอะไรนะ <laughs> ก็โอเคครับทีนี้อันนี้ก็พื้นๆเนาะลดราคานะครับใครเตรียมเงินมาก็ขอให้โชคดีนะครับ ว่ามันจะได้ของที่เราต้องการไหมสุ่มออกมานะครับ ทีนี้เรามาดู เรือรบทั้งห้านะครับที่เขาเปิดให้เราเลือกในวันที่เจ็ดนะครับ ลำแรกที่จะเปิดให้เลือกเนี่ยก็คือ Cleveland นะครับ Cleveland เนี่ย เอาตรงๆหาง่ายนะครับ <laughs> ดูสิถ้า เราจะสามารถหา Cleveland ได้จากทุกตู้เลยนะตู้ light ตู้ heavy ตู้ special นะครับรวมถึงสามารถหา drop ได้ที่ด่าน สี่ขีดสี่ นะครับ ห้าขีดสาม สิบเอ็ดขีดสาม นะครับยังไม่มานะ <laughs> ก็นั่นแหละ ด่าน สี่ขีดสี่ แล้วก็ด่าน ห้าขีดสาม นะครับ แต่ว่า Cleveland เนี่ยเป็นเรือลำหนึ่งที่เก่งนะครับ คือถ้าเราดูที่ Equipment นะครับ ก็จะเน้นไปที่ปืนหลัก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปืนรองเนี่ยเป็นปืนของเรือพิฆาตนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Anti Air หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง Status เนี่ย เอช พี สามพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ เยอะมากนะฮะ แล้วก็ค่าปืนหลัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ค่า Anti Air สองร้อยแปดสิบห้า ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ค่า reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะ กลางๆนะครับ ค่าหลบหลีก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าดี ก็เป็นเรือ light cruiser นะครับ ก็จะ status ประมาณนี้ แต่ถือว่าเยอะนะ เกินมาตรฐานเยอะนะครับลำนี้ status สวยนะครับ skill นะครับ ทุก ยี่สิบ วินาที มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งกองเรือเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด วินาที คือถ้า buff ติดขึ้นมานี่ โอ้โห เฮ <laughs> skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น skill Anti Air Mode นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ทำการยิงต่อต้านอากาศยานเนี่ย มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มค่า Anti Air ตัวเองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะลดค่าปืนใหญ่ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สาม วินาที ก็หลักๆมี สอง skill นี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่พี่ชอบ <laughs> แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ แล้วก็ skin เยอะมากนะครับ คนตัวนี้คนอวยเยอะนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ย ถ้ามันเราจะเลือกในวันในกล่องปีใหม่เนี่ย พี่ว่าอย่าเลยนะครับ เพราะว่า Cleveland หาง่ายครับ เอาพูดกันตรงๆ Cleveland หาง่ายมากนะครับ ทีนี้เรามาดูลำที่สองนะครับ ที่อยู่ในกล่องนะฮะ ก็คือ เอนดินเบระนะครับ ลำนี้ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะครับ ที่เก่งมากนะฮะ แล้วก็นิยมใส่กันในทีมอังกฤษนะครับ ที่มี ควีนอลิซาเบธเป็นแกนนำนะครับ ลำนี้ก็พอจะหาได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในทุกตู้เลย อยู่ในตู้ light อยู่ในตู้ heavy อยู่ในตู้ special นะครับ ซึ่งเวลาสร้างเนี่ยหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ลำนี้ก็เป็นลำเก่งนะครับ เรามาดูข้อมูลโดยรวมกันนะครับ ก็ Equipment เนี่ย ปืนหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตอร์ปิโดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Anti Air เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดู status นะครับ เอช พี นี่จะถือว่าเยอะมากนะครับ สี่พันเจ็ดสิบแปด นะ แล้วก็ปืนหลักเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ Anti Air สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็มีค่าตอร์ปิโด สองร้อยสี่สิบหก ค่า reload หนึ่งร้อยห้าสิบสาม reload ช้าไปนิดนะครับ และค่าหลบหลีก เจ็ดสิบหก ใช้น้ำมัน สิบ นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ย ก็ เอช พี เยอะนะครับ แล้วก็ status อื่นๆเนี่ยจัดอยู่ในระดับกลางนะครับ แล้วก็กลางไปสูงเลย โดยเฉพาะถ้าใช้กับ Queen Elizabeth ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ทีนี้เรามาดู skill นะครับ เพิ่มค่าความเสียหายกระสุน เอ พี นะครับ หรือกระสุนเจาะเกราะเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะที่จะใช้ปืนที่เป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับ ก็โดยรวมแล้ว พี่ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมทีมอังกฤษถึงนิยมใช้นะครับ เพราะ status ดีนะครับ แล้วก็ skill ก็โอเคนะครับ สำหรับใครที่ตามหาน้องอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับ น้องก็จะอยู่ในกล่องเลือกหนึ่งในห้านะ ทีนี้เรามาดูลำที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งเรือจีนนะครับ คือถ้าพูดถึงหนิงไห่เนี่ยก็ต้องพูดถึงปิงไห่ด้วย เพราะว่าเวลาจะใช้ต้องใช้คู่กันนะครับ แล้วก็หนิงไห่เนี่ยจะสามารถหาได้จากตู้ light build นะครับ โดยเวลาสร้างอยู่ที่ สี่สิบสอง นาทีนะครับ ก็จริงมีตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วนะครับ พี่ว่าถ้าเปิดตู้ light กันบ่อย ก็น่าจะมีกันครบทุกคนแล้วนะสำหรับหนิงไห่นะครับ ทีนี้เรามาดู status โดยรวมนะ Equipment นะครับ ปืนหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Anti-air อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทุกอย่างดูดีหมดเลยนะ ไอตัว Equipment นะ ทีนี้มาดู status นะครับ อุ้ย เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก นะครับ ถ้าไม่พูดว่านี่เป็น Light Cruiser พี่นึกว่าเป็นเรือพิฆาตนะ น้อยจังนะครับ แล้วก็ ค่าปืนใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ค่า Anti-Air สองร้อยห้าสิบสี่ เกราะเป็นแบบ light นะครับ ค่าตอร์ปิโดอยู่ที่ สองร้อยสาม นะครับ แล้วก็ค่า reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ค่าหลบหลีกอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ใช้น้ำมัน สิบ แล้วก็ speed อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ทุกอย่างน้อยหมดเลย ถ้าเราลองดูกับเรือของอังกฤษหรือเรือของอเมริกาที่ดูก่อนเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่า status น้อยมากนะครับ นี่เป็น Elite ด้วยนะ ทีนี้เรามาดู skill ของน้องหนิงไห่กันนะครับ เมื่อปิงไห่อยู่ในทีมนะครับ ก็จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม skill แรกก็เป็น skill คู่กับ หนิงไห่ ปิงไห่นะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะสร้างความเสียหายแก่เรือกลุ่มซากุระเอ็มพายหรือเรือญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือความโดดเด่นของน้องเลยนะครับ และอนาคตเนี่ยสามารถ retrofit ได้นะครับ เมื่อทำการ retrofit ขึ้นมาเนี่ยเพิ่มค่าความเร็วอีก แปด หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าปืนใหญ่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ก็มาดูน้องปิงไห่ต่อนะครับ ก็ปิงไห่เนี่ยก็จะเป็นคู่กับน้องหนิงไห่นะครับ ก็ Equipment เนี่ยถ้าดูเนี่ยตรงนี้จะจะน้อยกว่านิดนึง จะน้อยกว่าหนิงไห่นิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาสร้างอยู่ที่ตู้ light build เท่ากันนะครับ ก็คือ สี่สิบสอง นาที status นะครับ ก็คล้ายๆกัน แต่สำหรับปิงไห่เนี่ย status จะน้อยกว่าของหนิงไห่นะครับ อืม น้อยกว่านิดนึงนะครับ บางค่าอย่างเช่นค่า anti air เนี่ยน้อยกว่านะครับ เอช พี น้อยกว่านะครับ แล้วก็ skill เนี่ยคล้ายๆกันเลย ก็คือเมื่อมีหนิงไห่อยู่จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายแก่เรือซากุระเอ็มพายเหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อ retrofit ขึ้นมาเพิ่มค่าความเร็ว เคลื่อนที่นะครับ แปด หน่วย พร้อมกับเพิ่มค่าปืนใหญ่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าเวลาจะใช้เนี่ยต้องใช้คู่กันนะครับ คู่นี้นะครับ เวลาจะใช้เล่นเนี่ย ก็คืออนาคตมันจะ retrofit ได้ใช่ไหม อันนั้นคือพอเรา retrofit ขึ้นมา ก็ retrofit คู่เลย รวมถึงเวลาจะใช้เนี่ยต้องมีอีกหนึ่งลำนะครับ ที่ชื่อว่ายัตเซนนะครับ เพราะว่าเรือยัตเซนเนี่ยมันจะมี skill ที่ช่วยลด damage ให้กับหนิงไห่ปิงไห่นะครับ ก็เวลาจะใช้เนี่ยต้องเป็นทีมเลย ทีมจีนเลยนะครับ กองหน้าก็จะมีหนิงไห่ปิงไห่แล้วก็ยัตเซนนะครับ แล้วก็เวลาลงก็เป็นลงแบบเฉพาะทางนะครับ คือหมายว่าเป็นทีมเรือจีนที่เอาไว้ไปลงด่านที่เป็นด่านญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะได้เปรียบ เพราะว่ามี skill ที่โจมตีซากุระเอ็มพายได้แรงขึ้นนะครับ ก็วิธีการใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไปใช้แบบเดี่ยวๆเนี่ยใช้ยากนะครับ ตามนี้สำหรับคนที่ขาดลำไหนไปเนี่ยก็สามารถเปิดได้จากกล่องหนึ่งในห้า ทีนี้เรามาดูลำสุดท้ายกันนะครับ ก็คือน้องฟูบุกินะครับ ฟูบุกิเนี่ยเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ Light Build ได้ไม่นานนี้เองนะครับ แล้วก็เวลาสร้างอยู่ที่ ยี่สิบสาม นาทีนะครับ ก็สำหรับคนที่ตามหาน้องฟูบุกิแบบพี่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู status โดยรวมของน้องฟูบุกิกันนะครับ ก็ Equipment เนี่ยปืนหลักแสดงผล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ Anti-Air เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรือพิฆาตของญี่ปุ่นนี้ก็จะประมาณนี้หมดนะครับ status นะครับ ค่า เอช พี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ น้อยมากนะครับ <laughs> แล้วก็ปืนหลัก ห้าสิบสี่ นะครับ ค่า Anti-Air หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ที่เด่นเนี่ยก็จะเป็น สาม ค่าหลังนี้แล้วก็คือค่าตอร์ปิโด สี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ ค่า reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถือว่าเร็วนะครับ และค่าหลบหลีกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า พอใช้งานได้นะครับ <laughs> ไม่ถือว่าหลบเก่งนะ กลางๆนะครับ ก็ใช้น้ำมัน เก้า นะครับ speed สี่สิบห้า อันนี้เป็น status ของเรือญี่ปุ่นระดับ elite นะ น้อยนะ <laughs> โอ้โห นะครับ แต่ว่าน้องเก่งนะ น้องดีที่ skill นะครับ ก็เมื่อฟูบุกิอยู่ในสนามนะครับ ก็จะเพิ่มค่าหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าตอร์ปิโดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับเรือรุ่นพิเศษนะครับ ก็จะประกอบด้วยอาคาสุกินะครับ แล้วก็อินาซุมะ อิคาซุจิ แล้วก็ลำนี้ไฮไลท์เลยนะครับ ก็คืออายานามินะครับ รวมถึงตัวเองด้วยนะครับ ฟูบุกิก็ได้ buff นี้ด้วยนะครับ ก็คิดซะว่าเป็นเรือ support ที่มี damage นะกันนะครับ เอาไป buff ให้กับอายานามินะสำหรับฟูบุกินะครับ แล้วก็น้องก็น่ารักมากจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ ห้าลำที่เขาเปิดโอกาสให้เราเลือกในวันที่ เจ็ด ของการฉลองปีใหม่นะครับสำหรับพี่เนี่ยแน่นอนนะครับ พี่จะเลือกฟูบุกินะครับ เพราะว่าพี่ตามหาน้องนานมากนะครับ หาไม่ได้เลย แล้วพี่พูดจริงๆนะ พี่เสียไปเป็นร้อยคิวเลยนะ เปิดหาน้องตัวเดียวเนี่ย ไม่มาเลยนะครับ หายากสุดๆเลยนะครับ ในตู้ไลท์นี่แหละ <laughs> ก็นะครับ วันนี้ก็จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ วันนี้พี่ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ